เอาละครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผม gozz Gamer หรือนายไข่เหนียวตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Undawn สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามารู้จักแคมป์ของพวกผมและสมาชิกในแคมป์ว่ามีใครกันบ้างนะครับสำหรับการแนะนำนะครับผมอาจจะไม่ได้แนะนำได้ครบทุกคนนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามาในแคมป์ใหม่ๆและบางคนที่อาจจะอยู่ในแคมป์นี้มานานนะครับแต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักหรือไม่ค่อยได้หรือไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยกันนะครับหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันผมก็เลยอาจจะแนะนำได้ไม่เต็มที่นะครับว่าคนคนนี้มีลักษณะแบบไหนบุคลิกแบบไหนผมอาจจะแนะนำได้ไม่เต็มที่นะครับซึ่งอยากให้เข้าใจตรงกันณที่นี้ด้วยก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามารู้จักกับแคมป์ของพวกผมกันเลยแคมป์ของพวกผมมีชื่อว่า The Imperial นะครับซึ่งเมื่อก่อนจะมีชื่อเก่าว่า Freestyle และขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ Imperial ณที่นี้ไม่ได้มาจากยี่ห้อคุกกี้นะเว้ย มันแค่มีชื่อเดียวกันเผื่อมีใครหลายคนอาจจะสับสนว่าเอาชื่อคุกกี้มาตั้งหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็เลยดักไว้ก่อนเลยเมื่อจะพูดถึงแคมป์พวกเรานะครับเราจะไม่แนะนำคนแรกคนนี้ก่อนเลยไม่ได้เด็ดขาดนะครับนั่นก็คือป๋ามะตูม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 แหมกูใส่เอ็กโคเองด้วย บอสแคมป์แห่ง Imperial เรานะครับสำหรับบอสของพวกผมนะครับก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้นำสูงมากๆเป็นที่รักของลูกแคมป์หรือคนในแคมป์นะครับแก่อีกด้วยมีความเป็นกันเองเวลาจะหยอกป๋าว่าป๋าแก่หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับป๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรเผลอๆป๋าจะขำและอาจจะเล่นตามน้ำไปด้วยก็ได้นะครับป๋าจะเป็นคนแบบนี้กันเองมากๆและป๋าจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงนะครับเวลาลูกแคมป์อยู่ด้วยจะอบอุ่นกันเองสบายใจและจะพูดอะไรก็พูดได้แต่บางครั้งก็ด้วยความที่ป๋ามีความเป็นผู้ใหญ่สูงแถมในชีวิตจริงป๋าก็ยังเป็นพ่อคนอีกด้วยทำให้การนำของป๋าเหมือนคุณพ่อที่มาดูแลลูกๆเลยอะไรที่มันเกินเลยป๋าเขาก็จะห้ามจะแนะนำอย่างเงี้ยและแถมป๋ายังเป็นมีมประจำช่องผมด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณชายไส้เลื่อนบุรุษเซเว่นกูไม่ได้แก่นะเว้ยและอื่นๆอีกมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว
กูไม่ได้แก่เว้ย
<laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบอสแคมป์ของเราป๋ามะตูม
กูไม่ได้แก่เว้ย
แล้วก็ลูกแคมป์ก็เห็นดีด้วยที่ให้ป๋าเป็นบอสคนปัจจุบันทุกๆครั้งที่มีกิจกรรมเกาะรังสีป๋ามานำทัพและออกกลยุทธ์ทางการต่อสู้ว่าให้ลูกแคมป์แต่ละคนไปประจำการที่ไหนและก็อีกหลายๆกิจด้วยและการนำของป๋าในแต่ละครั้งนะครับมันจะไม่ใช่การนำที่แบบมีความจริงจังความซีเรียสอะไรนะครับแต่มันจะเป็นการนำที่มีแต่ความตลกโปกฮานะครับฮาอย่างเดียวนะครับ
อากองยิงมังอากองยิงมัง
ขอให้เสียง
มา
ขอให้คออักเสบ
ขอให้เสียงเป็นอย่างนี้ตลอดไป
จาก จากก๊อต จากก๊อตเป็นก๊อกอ่ะเออ
ไม่
จากพระเจ้าเป็นก๊อกน้ำ
มึงยิงเข้าลิงไก่สั่งอ่ะ หรือไม่รู้เหรออาโคย
<chuckles> ผมไข่ครับไม่ใช่โคย
คือแบบจากที่กูจะมาเครียดกับการโดนยิงอะไรเงี้ยไม่เครียดครับเพราะว่ามันมีมุกสอดแทรกมาตลอดเช่นเวลาเจอเขาก็นึกถึงเขานะครับและก็เวลาเจอเขาไม่ผมก็ป๋าหรือพี่กวงอะไรเงี้ยมาปล่อยมุกเช่นแม่เห็นเขาแล้วเมื่อนึกถึงเขาแล้วเขาอะไรเจ็บปวดที่สุดแล้วพวกเขาก็จะพากันต่อมุกอะไรกันประมาณเนี้ยครับจะไม่มีความเครียดเลยและถึงเครียดกับมุกนะครับหรือไม่เข้าใจหรือมุกแป๊กอะไรเงี้ยป๋าก็จะซ้อนมุกไปอีกมุกหนึ่งเพื่อกลบมุกที่มันแป๊กนะครับ
เมื่อกี้เกมผมไม่นั่นนะเกมผมทาครีมอยู่อ่ะเอาแก้เร็วแก้เร็ว
เกมผมทาครีม
คืออะไรอ่ะ
เกม
เกมเด้งไงครับ
ทาครีม
อ๋อ
พาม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 
ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไร
เท่าไร
แก้สูง
เธอยังคงใจอ่อนหวานเหมือนเคย
เออ
เครียดมากเมื่อกี้
เรียกได้ว่าป๋าเป็นคนที่มีไหวพริบเฉลียวฉลาดตบมุกเก่งโบ๊ะบะเต็มที่เลย entertain ก็เก่งผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าเกมมันน่าเล่นขึ้น3 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยไหนๆก็จะอวยแล้วก็จะอวยให้สุดโปรโมทแคมป์ไปในตัวเลยแต่ว่าบางทีมันก็มีความเครียดนะครับสำหรับเจอคนที่ toxic อะไรประมาณนี้หรือคนที่มันดิวกันนะครับดิวกันว่าจะไม่ยิงกันแล้วมายิงพวกเรามารุมพวกเราอะไรเงี้ยมันจะมีความซีเรียสนิดๆแต่ก็ไม่ซีเรียสมากนะครับเพราะว่าเรามีผู้นำที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วผ่อนคลายนะครับเราเลยไม่ซีเรียสอะไรกับการลงจิตเกาะรังสีก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับบอสของพวกเราเป็นไงกูอวยแบบอวยสุดเลยนะ3 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะกูอวยอะ <laughs> ถัดจากบอสของแคมป์เรานะครับก็จะเป็นรองบอสนะครับก็คือพี่กรณ์นะครับหรือห่ำน้อยนะครับไม่รู้ว่าน้อยจริงหรือเปล่าก็ชื่อเขาอ่านอย่างนี้นะครับแล้วก็หมาเขาก็ยังตั้งชื่อว่าหำใหญ่หำดุกดิกหำต้นหำโคยหำดำและหำขาวซึ่งคล้องจองกับชื่อพี่เขาครับก็คือหำน้อยหำใหญ่แล้วก็หำดุกดิกเหมือนกับผมแหละผม ไข่เหนียวใช่ไหม สัตว์เลี้ยงของผมก็จะเป็นไข่หนืดซึ่งมันจะคล้องกับผมก็คือไข่เหนียวไข่หนืดก็คือไข่เหนียวหนืดอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมีไข่เหนียวไข่ดันเดี๋ยวผมจะเอามาอีกตัวก็จะตั้งชื่อว่าไข่นุ่มนะครับก็คือไข่นุ่มเหนียวดันด้วย <chuckles> เงี้ย ฝั่งเขาก็จะเป็นหำฝั่งผมก็จะเป็นไข่เงี้ยแล้วพี่กรณ์นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนผู้บริหารแหละแบบเป็นผู้บริหารที่ค่อนข้างเงียบไม่ค่อยแบบ ยังไงไม่ค่อยพูดเนาะผมไม่ค่อยได้เห็นแกพูดหรอกแต่ว่าคนอื่นมีอาจมีโอกาสได้เห็นแกพูดแต่ผมไม่ค่อยได้เห็นไงแล้วทีนี้พี่กรณ์ก็ยังเป็นหนึ่งในแก๊งสามหำที่ผมเคยอัพคลิปลงไปด้วยมันจะมีหัวคุ้ยหำน้อยและก็ไข่เหนียวนะครับแก๊งสามหำแห่ง Imperial อย่างเท่มีแก๊งด้วย <laughs> แต่ว่าทั้งหำทั้งคุ้ยทั้งไข่เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันหรอก เอกลักษณ์หนึ่งของนายหำน้อยนะครับที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยก็คือพี่แกจะใส่หน้ากากสีเขียวเว้ยแล้วก็ใส่ชุดเกราะที่เป็นเกราะประจำตัวของเขาอะครับไม่รู้ว่าคือเกราะอะไรแต่ว่าส่วนหัวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้ากากใส่หน้ากากใส่หมวกใส่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนมากเขาจะใส่ชุดเกราะตัวเดียวเลยชุดเกราะตัวนี้อะผมก็เลยจำได้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรนะครับสำหรับพี่กรณ์ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ดีนะครับมาแจกอั่งเปาบ่อย <laughs>
แจกอั่งเปาเยอะๆนะฮะเฮียหำพวกเรารออยู่ จะว่าไป แคมป์ Imperial ของพวกเรานะครับก็แจกอั่งเปากันเป็นว่าเล่นเลยแต่ละวี่แต่ละวันอ่ะ แล้วก็แจกกันไม่พอมีแกงกันด้วยในข้อความอ่ะแกงกันบ่อยมากลูกแคมป์ก็ดีใจที่เหล่าผู้บริหารแกงกันเองอะไรเงี้ยลูกแคมป์ก็ได้อานิสงส์จากการแกงนี้ไปด้วยก็คือได้อั่งเปาได้ทองมาพอมาเป็นทุนในการซื้อของอะไรงี้อยากให้แกงกันบ่อยๆนะครับลูกแคมป์จะได้รวยๆ
เสร็จจากการแนะนำบอสและรองบอสของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้บริหารทั้ง 3 คนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีแค่ 3 คนนะ ก็ในอนาคตอาจจะมีผู้อำนวยการหรือผู้บริหารมาเพิ่มใหม่อีกก็อาจเป็นไปได้นะครับ เช่นพี่กวงอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่เขาแก่ <laughs> แต่ตอนนี้แนะนำกันแค่ 3 คนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มแนะนำคนแรกก่อนเลย นั่นคือหม่าม้าเปิ้ลนะครับ หรือม้าเปิ้ล ก็สำหรับม้านะครับ ม้าก็จะเป็นคนที่อารมณ์ขันตลกโปกฮาเหมือนกับป๋าเลยนะครับ และก็ม้าอาจจะดูเบ้อๆหน่อยนะครับ แต่ม้าก็มีความน่ารักในแบบของตัวเอง ม้าก็จะเป็นคนที่มีความเป็นกันเองมากๆ เป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะครับเฮฮาตามน้ำเก่งอะไรประมาณนี้ เช่นเวลาเราเล่นมุกม้าก็จะตามน้ำอาจจะเล่นด้วยหรือบางทีม้าอาจงงก็ไม่ได้เล่นตามอะไรประมาณนั้น แต่ม้าเป็นคนแบบใสๆแต่ร้ายนะฮะ เพราะว่าม้าไปเล่นเกมเป็ด อย่าให้ม้าได้เป็นฆาตกรครับ Instant Kill บอกเลย
มีอะไรแก้ตัวไหมพี่
ผมก็ไม่ได้เป็นพี่ซันนี่ไม่ได้เป็น
เอาเหอะ เอาเหอะ โบยกูเหอะ ยังไงก็กูไม่ได้ ก่อนจะไปนะ กูไม่ได้ฆ่าใครเลย
เชื่อป๋าเลย เชื่อป๋าเลย
เชื่อผมเชื่อผม
ยังไงก็ชิว
เชื่อผมอย่า
มันหลอกป๋าแต่แรกอยู่แล้ว
มากดเชื่อผมสวย bye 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 โคตรเนียนอะมันทำตัวไม่เนียนมากเลย
แม่งโบยป่า มั่วๆเลย
หน้าหลาเลยดิหน้าหลาเลยดิ
ไอคิวไอคิว เวลาไปเล่นเกมกับม้าก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะครับ อยู่กับม้าแล้วก็มันรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้อยู่กับคุณแม่อะไรประมาณเนี้ยม้าจะมีความเป็นกันเองมากๆ ความเป็นกันเองสุดๆทำให้รู้สึกเวลาเล่นกับม้าผมจะไม่มีความเกรงอะไรเลย เรียกได้ว่าคลิปนี้อวยสุดๆ นั่นแหละผู้บริหารคนแรกของเราหม่าม้าเปิ้ล คนถัดมานะครับก็คืออาเจ้เพลงนะครับ หรือฉายาคุณเจ้จนีนะครับ ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มาจากชื่อของแกเองนั่นแหละแกชื่อว่าเพลงใช่ไหม ในภาษาอังกฤษแกก็เขียนว่า PLENG อย่างเงี้ย แล้วก็แกก็เลยทำเป็นแบบสลับอ่ะ มันเหมือนแบบ
ตัวอักษรที่ฟลิปกลับอ่ะ เหมือนเราเขียนหนังสือแล้วไปส่องกระจกอะไรประมาณนี้
มันกลับกันจาก คำว่าเพลงจะกลายเป็นจีเนลนะครับ แต่พวกเราจะอ่านว่าจนี <laughs> คุณเจ้ก็เลยได้ฉายานี้ไปเลยว่าคุณเจ้จนีเป็นประมาณว่าสำหรับหน้าที่ของคุณเจ้นะครับ ก็จะประมาณว่าเป็นหน่วยข่าวกรองคอยอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ข่าวคราวต่างๆ เกี่ยวกับเกมทางดิสและในตัวเกมเอง ยังไงก็อย่าไปแหย่เจ้แล้วกันเนอะแบบเช่นเรียกเจ้เนี่ยเดี๋ยวอย่าไปเรียกเจ้แกว่าเจ้แกบ่อยอ่ะเรียกพี่เพลงก็ได้หรือว่าคุณเพลงอย่างเงี้ยหรือน้องเพลงอะแล้วแต่ตามอายุคนเนาะว่าเขาจะเรียกยังไงแต่อย่าเรียกเจ้แล้วกันมันต้องหน้าด้านอย่างพวกผมอะถึงจะเรียกเจ้ได้อะไม่งั้นโอ้โหถ้าไปพูดเจ้ห้วนๆเนี่ยเตรียมโดนด่าหูชาได้เลยสำหรับผู้บริหารคนนี้นะครับหน่วยข่าวกรองของเราอาเจ้ เพลง
ซึ่งผู้บริหารของพวกเราทุกคนนะครับ ก็แจกอั่งเปาเก่งนะครับ ต่อให้จะปากจัดปากหนาอะไรก็แล้วแต่ชอบอย่างเดียวคือผู้บริหารเราเป็นคนที่ใจดีครับ แจกอั่งเปาจะทะเลาะกันหรือจะแกล้งกันก็ต้องแจกอั่งเปาผมชอบอันนี้นะครับ นี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของแคมป์เราเลยนะครับ กับแคมป์ The Imperial โอ้โหนี่ไม่คิดจะ <laughs> นี่วันนี้เขารวยอะไรกันนักหนาวะ แต่ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะเนาะ ทั้งเด็กใหม่แล้วก็เด็กเก่าได้อั่งเปากันเยอะแยะฮะ นินรักนุ่นโอ้ยเกลียดนะเกลียดไอ้คู่นี้แต่ก็ขอบคุณครับสำหรับอั่งเปา
สำหรับผู้อำนวยการหรือผู้บริหารคนสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คืออาร์ตี้นะครับ
ลูกสาวคนเล็กของมาม่า
ซึ่งบอกได้เลยว่าสำหรับเจ้คนนี้นะครับ เรียกเจ้ได้เปล่าวะแบบน้องอายุน้อยกว่าผม แต่เรียกเจ้เหอะ ยังไงก็เป็นผู้บริหารของแคมป์เราอะเรียกเจ้ไปแล้วกัน สำหรับเจ้อาร์ตี้นะครับ เอกลักษณ์หนึ่งเด่นๆของเธอเลยนะครับ ก็คือแกจะเป็นตัว damage ประจำแคมป์เลยนะครับ ทุกครั้งที่มีกิจกรรมยิงบอสอย่างเงี้ยเราจะเห็นแกติด top ตลอด อาจจะเป็น top 1 top 2อะไรเงี้ย ทุกครั้งที่มีกิจแคมป์ให้กำจัดบอสไม่ว่าจะเป็น
Hatcher Ground Smasher หรือแม้แต่เหล่าบรรดาใจแอนหรืออะไรก็แล้วแต่
นะครับ แบบเจ้แกจะติด top อยู่ตลอดไม่เคยพลาดนะครับ และก็ขาดเจ้แกไปไม่ได้ เพราะแกเป็นตัว damage หลักประจำแคมป์เลยจริงๆ บอกได้เลยครับว่าโอ้โหถ้าขาดคนนี้ไปไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเป็นตัวที่ล้มบอสได้ติด top สุดๆอ่ะก็ต้องเป็นอาเจ้อาร์ตี้คนนี้แหละครับ
ก็เรียกได้ว่าตัว damage PVE ประจำแคมป์ของเราก็ต้องเป็นอาร์ตี้เท่านั้น ส่วน damage PVP นะครับ ก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของเราเพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับ นั่นก็คือน้องกอย่านะครับ ตัว damage PVP จ๋าเลย ซึ่งทุกครั้งที่มีกิจเกาะรังสีหรือไม่ก็ฐานการบินนะครับ เราจะเจอน้องกอย่าแบบติด top สุดๆ ก็คือการ kill ถึง 20 up อ่ะ ซึ่งคนในแคมป์แทบจะไม่มีใคร kill ได้ถึง 20 up เลย โอ้ถือว่าเราได้สมาชิกใหม่ที่แข็งแกร่งมากกับน้องกอย่าตัว damage สาย PVP ประจำแคมป์ และล่าสุดนะครับเราก็ได้คุณกันเนอร์ ซึ่งเคยเป็นอดีตผู้นำแคมป์ของ Imperial นะครับ กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเหล่าผู้บริหารของเราต่อไปเราก็จะไปแนะนำสมาชิกคนในแคมป์ของเรากันนะครับ